รถเข้าใหม่สภาพป้ายแดงเลยนะครับวิ่งเพียง 244 กิโลเท่านั้น Harley Davidson Softail Standard 107 เป็นรถปี 2022 นะครับ รถเจ้าของเดียวสภาพใหม่กริบเดิมๆทุกจุด ป้ายแดงคันนี้ 879,000 บาทนะครับ วันนี้เราเปิดไว้ดาวใจเลย 679,000 บาทเท่านั้น อยากให้ชมรถจริงๆครับ ใหม่กริบ ใครกำลังมองหารถสภาพป้ายแดงอยู่นะครับ คันนี้ประหยัดกว่ารถใหม่ไปเยอะเลยนะครับ ใหม่กริบใหม่ทุกจุด ไฟหน้าใหม่ๆ ใสๆ ถูกใจแน่นอนนะครับ มาดูตัวเครื่องฝั่งนี้กันบ้าง โคตรใหม่เลย มากับสีดำ Vivid Black นะครับ สีธงสีถังใหม่ไร้ริ้วรอยนะครับ มากับสีดำ Vivid Black มาดูเลขไมล์กันหน่อย มา 244 กิโลเท่านั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน เครื่องนิ่งๆ เดินเรียบๆนะครับ โอเค ย้ำอีกทีนะครับ ป้ายแดงคันนี้ 870,000 นะครับเราเปิดไว้ 679,000 บาทเท่านั้น รายละเอียดตัวรถผมแปะไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยสำหรับ